สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัญญาณประเสริฐ รหัสนักศึกษา ศูนย์ห้าสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฏฐธิดา มั่นคงรหัสนักศึกษาศูนย์หกหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิมราสุขมารหัสศูนย์ห้าสามค่ะ
สวัสดีครับผมนายสมพล หงเมืองรหัสศูนย์ห้าแปดครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดวงพงษ์จันทร์รหัสศูนย์หกสามค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอหัวข้อเรื่องกฎหมายการศึกษา ดังนี้ค่ะ ห้าจุดหนึ่ง พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติม เน้นพัฒนามนุษย์ทั้งร่างกายจิตใจ สติปัญญาคุณธรรม และคุณภาพชีวิต กระจายอำนาจการศึกษาไปยังสถานศึกษาและท้องถิ่น ประกันคุณภาพและส่งเสริมมาตรฐาน มาตรฐานวิชาชีพครู
ห้าจุดสอง นะครับ พรบระเบียบ ระเบียบประชากรครูและบุคลิกภาพทางการศึกษา มาตรา แปดสิบสอง ถึง แปดสิบสาม นะครับ รักษาวินัยสนับสนุนระบอบประชาธิปไตย มาตรา แปดสิบสี่ ถึง แปดสิบหก ซื่อสัตย์สุจริตปฏิบัติงานอย่างระเบียบ มาตรา แปดสิบเก้า ถึง เก้าสิบสี่ นะครับ ตรงต่อเวลา ประพฤติตนเป็นแบบอย่าง ห้ามกลั่นแกล้ง ห้ามดำรงตำแหน่งครับ
ห้าจุดสาม นะคะ พรบสภาและบุคลากรทางการศึกษา พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ กำหนดคุณสมบัติการวินัยและการออกแบบออกใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู
ห้าจุดสี่ นะคะ ข้อบังคับครุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพฉบับสี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระบุมาตรฐานความรู้ความสามารถและคุณสมบัติของผู้อนุญาตประกอบวิชาชีพ เป็นกำหนดการพัฒนาและประเมินทางการวิชาชีพครู ห้าจุดห้า ประกาศคณะกรรมการครุสภาเรื่องราวละเอียดของมาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพครูตามข้อบังคับครุสภาค่ะ ขยายความข้อบังคับครุสภามาตรฐานความรู้และประสบการณ์ เจาะจงเกณฑ์เชิงปฏิบัติเช่น วิชาภาษาจีน ชั่วโมงฝึกสอน ประสบการณ์วิชาชีพ
ห้าจุดหก ข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยจรรยาบรรณวิชาชีพ พศ สองห้าห้าหก กำหนดจรรยาบรรณครู เช่น ซื่อสัตย์สุจริต เคารพศักดิ์ศรีนักเรียน รักษาความรัก หากฝ่าฝืนอาจถูกระงับหรือเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ห้าจุดเจ็ด ข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ พศ สองห้าหกห้า กำหนดเงื่อนไขและกระบวนการของกระบวนการขอและต่อใบอายุใบประกอบวิชาชีพครู แบ่งระดับคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพครู เช่น ครูผู้ช่วย ครูชั้น ครูชำนาญการ ครูเชี่ยวชาญ
วันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับ